สวัสดีครับท่านผู้ชมรับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่อง Hyundai H one ครับ Hyundai H1 คันนี้เป็นรุ่น สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับอ่า เรามีการทำการเปลี่ยนแปลงเบาะนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากเบาะเก่ามันก็ตามสภาพ สิบกว่าปีแล้วนะ เราก็จะซื้อคู่ใหม่มาใส่ทันทีนี่ เป็นคู่ใหม่ถอดป้ายแดงครับของ เอ่อ Hyundai H1 นะครับ ปี สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ได้เบาะรุ่นใหม่นั่งนิ่มสบายเลยเห็นไหมครับ นี่ยังไม่แกะเลยครับ เพิ่งแกะมาเมื่อกี้เนี่ยครับ ผมก็ลองนั่งดูเออเป็นยังไงมั่ง แล้วข้อดีของเบาะ Hyundai คืออะไรคุณรู้ไหมว่าเป็นเบาะหมุนได้ด้วยทุกรุ่นนะครับนะแถวกลางนี่หมุนเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ แล้วผมจะเอาเบาะเก่าอะครับ คือเดิมทีเขาเรียกว่าเบาะแถวสองคู่เดียวนะไปสองเดี่ยวหมุนได้คือคู่ตัวนี้ ผมย้ายมาคู่ข้างหน้าแทน เฮ้ย ทำได้ด้วยหรือ ผมตอบว่าทำได้ด้วยครับ นี่ไงครับ คู่หน้าแถว แถวสองเปลี่ยนเป็น แถวหนึ่งแล้วทีมคันเลื่อนปุ๊บนี่ถอยเลื่อนได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ฟีเจอร์เด็ดเป็นอย่างไรนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ หมุนให้ดูนะครับว่าเฮ้ย หมุนได้ด้วยนะเว้ย นี่ตัวนี้เลื่อนเบาะได้ด้วยนะครับ ก็จะแน่นนิดนึงเพราะว่าของใหม่เพิ่งทำมา แล้วถามว่าหมุนได้ด้วยหรือเปล่า นี่ผมก็บอกว่าเฮ้ยหมุนได้ด้วยนะ นี่ เราก็จะมาดูตรงตรงนี้นะครับว่า นี่แล้วทางคันผมทำเบาะแถวสามใหม่ด้วยนะ เห็นไหมสวยแถวสี่ก็เปลี่ยนเบาะใหม่เป็นเบาะป้ายแดงเลยเห็นไหมครับ ยังไม่ถอดเลยป้ายสีแดงมีติ๊กเกอร์สีแดงอยู่เลยนั่นแหละ ที่ผมทำมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเฮ้ย เพิ่งนะเบรกหมุน นี่ไง เห็นไหม นี่ไง เนี่ยผมก็จะจับหมุนให้ดูเลยเห็นไหมมันหมุนได้นะ นี่ที่สำคัญผมจะทำไว้คล้ายๆเป็นรถบ้านเลยนี่คืออะไร คือเวลาสมมติคุณแม่หรือคุณนายมานั่งนะ เออ นี่เห็นไหม พื้นที่เป็นไง นี่คือเบาะแถวสองนี่คือเบาะแถวหนึ่งนี่คือที่วางรองเท้าที่วางเท้านะครับ โอ้โห ซุปเปอร์ วี ไอ พี อะไรน่ะ คุณดูสิก่อนนั่งวางเท้าสบายไหม แล้วตรงนี้เป็นเบาะคุณแม่นั่งอ่ะคุณแม่นั่งเห็นไหม นี่คุณแม่นั่งก็จะเป็นตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ จะเป็นแถวสองคุณแม่นั่ง แล้วก็เท้าเนี่ยโอ้โห ยิ่งกว่า วี ไอ พี อีกวางนี่ยาวเหยียดได้เลยแล้วคนขับรถไม่บังกล้องนะครับ ผมลอง test ดูแล้วเรียบร้อยแล้ว มองเห็นกระจกข้างปลอดภัยนะครับ แล้วที่สำคัญเออเฮ้ยมันสวยนะ ฟีเจอร์เด็ดยังไม่พอ คุณรู้ไหมว่า แถวสามผมเปลี่ยนเป็นเบาะของ เอ่อนี่เป็นสามของอะไรของแอสซิมามีที่ดันน่องครบชุดเลยนะครับ แถวสองตรงนี้สามารถเลื่อนมาเป็นเบาะแถวนี้ได้นะ เอาเลื่อนแถวเนี้ยขยับแถวเนี้ยไปนะ ให้มันสุดนะ เออ แล้วก็หมุนฝั่งนี้ได้ แถวสามเป็นที่วางเท้านะครับ สบายๆเลย เดี๋ยวผมทำให้คุณดูว่า work มากเลยเนี่ยนะ นี่เป็นยังไงนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต่อเราก็ทำการหมุนแถวสองกลับให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ นี่สำคัญนี่คือแถวสองเนาะ แล้วแถวสาม โอ้โห นี่ซุปเปอร์ วี ไอ พี เลยเห็นไหม ที่แถวสี่ก็มีวางของอยู่ฝั่งด้านนู้นหนุนเห็นไหมแถวสี่ยังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ถอดเบาะนะครับ ครบชุดสี่แถวนะครับนะ สี่ตอนนะครับนี่ก็ ผมจะให้นั่งดูว่าฟีเจอร์เป็นแบบนี้ล่ะ เออสบายไหม แล้วที่สำคัญตรงนี้นะเบาะพวกนี้ปรับยื่นได้หมดเลยนะนี่เดี๋ยวผมทำให้คุณดูนะว่าเป็นยังไงเป็นยังไงนี่นี่ นี่โอ้โหดันน่องได้เหลือๆเลยเห็นไหม นอนสบายเลยนี่ที่ผมบอกว่า มันดีมันดีตรงนี้แหละ เห็นไหมเห็นแล้วตกใจเลยนั่งสบายไหม วางเท้าได้เหลือๆเห็นไหม ตรงนี้นั่งได้สี่คนห้าคนเลยนะกลับด้านได้นะเนี่ย เหลือๆเลยโอ้โหยิ่งซุปเปอร์เบาะตัวนี้สามารถซ้ายขวานี้สามารถเลื่อนมาได้นะครับตรงนี้คือมันติดซุ้มล้อนะแต่ว่าตัวเนี้ยมีปุ่มด้านข้างนะ สามารถดึงออกมาได้ที่ผมให้ดึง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 ให้ดูนะจะเป็นปุ่มด้านเนี้ยไหมครับกดด้านซ้ายนี่นะเห็นไหม อ่าเห็นไหมเบาะเลื่อนได้เห็นไหมเออเห็นไหมได้ทันทีที่มันอยู่แถวหน้าตรงนี้นะสามารถเลื่อนได้ต่างหากเลยเออนี่เห็นไหม มีล็อกได้ด้วยเราก็ทำมาพิเศษเป็นกลุ่มแบบนี้เนาะ นั่งสบายต่อได้ไหมเส้นทางเลยคือไปยาวเลยยิงยาว นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่สกลนครกันเนาะ ก็เนี่ยเบาะใหม่ดีไหมถามบอกว่า นุ่มสบายนั่งสบาย ยืดแข้งยืดขานี่ไม่ต้องห่วงพื้นที่ในการยืดแข้งยืดขาเลยนะเหลือๆเลยอ่ะ ใครว่าไม่เหลือผมว่าเหลือๆเลยดูท่าทางแล้วนะ ผมไปถ่ายรูปนี่เห็นไหม บอกว่าดีขนาดไหนเนี่ยเหลือขนาดนี้นี่เห็นไหมครับถ่ายรูปก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ